สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ Gold Around แล้วก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำรวมถึงมุมมองทางแล้วก็เทคนิคในการลงทุนมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ gold ราคา gold spot ในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมามีการปรับตัวซึมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับ ยังไม่ได้มีการสิ้นสุดในการ rebound ในรอบนี้นะครับ ทุกคนก็ยังรอดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของทางอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับ มาดูมุมมองกันว่าในช่วงนี้เองอินเตอร์โกลด์มองว่าในการ rebound รอบนี้น่าจะไปไกลได้ขนาดไหน แล้วก็มีปัจจัยอะไรที่น่าติดตามบ้าง ส่วนทองไทยเองก็ยังคงขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งนะครับ จะมีการวางแผนการลงทุนอย่างไรดีคุยกับทางคุณสุรศักดิ์กันเลยครับ สวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโอม
ทองคำก็ยังซึมขึ้นนะครับ ตอนแรกดูเหมือนจะกลับตัวแล้วแต่ก็ยังไม่กลับนะครับ เช้านี้ยังดีดกลับมาได้อีก มองแนวโน้มยังไงต่อดีครับ
อ่าแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าเรามาดูในตัวกราฟทองเลยเนาะนะครับก็
อืม
บอกตรงว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราผมอาจจะมองว่ามันจะลงต่อใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้ก็คือผิดเนี่ย <laughs> แต่ก็ยังดีนะครับว่าก็อย่างที่บอกไปว่าแนวรับของเราเนี่ยมันมีสองแนวเนาะปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้ของไปครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ครึ่งหนึ่งนี้เนี่ยผมว่ามันก็คงได้กำไรกันหมดแล้วแหละนะครับ
อือฮึ
ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูในแนวรับระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันมันเบรกไอ้ตรงจุดที่มันเคยมันคือ break down ลงมาเนาะคือมันมัน
ครับ
break up ไปแล้ว คือคราวนี้เนี่ยพอเขาเบรกไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้เบรกธรรมดาเขาเบรกยืนแล้วเขาก็ไปต่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันมันสวยนะคือหมายถึงว่าอย่างเงี้ย
อืม
คือคิดว่าจะลงกลับมาจุดที่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยจะยากกว่าเดิมละ
อืม แต่มันค่อยๆซึมขึ้นนะครับคุณสุรศักดิ์ถูกไหม
อ่ะ ใช่ใช่มันค่อยๆซึมขึ้น
เออมันซึมมันซึมขึ้นวันละห้าดอลลาร์หกดอลลาร์อย่างเงี้ยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าแบบนี้เนี่ยโอเคมันก็ซึมขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแรงขายมันก็น้อยไง
อืม
นะครับแต่ว่าผมมองว่าอันนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นการซึมขึ้น ไม่ได้ไกลนะผมว่าน่าจะไปหยุดที่ประมาณสองพันสี่สิบเหมือนเดิมนะครับก็คือก็คือไม่ไม่ได้มีปัจจัยภายนอกที่ผมมองว่า
อืม
จะทำให้ทองคำเนี่ยเบรกขึ้นไปแรงๆได้เลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
อืม
แต่ว่าดูดูจากนักวิเคราะห์ของบทวิเคราะห์ของจากทั้งนักนักลงทุนไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะเขาก็ยังมองว่าเป็นรอบการ rebound ซึ่งไม่ไปได้ไกลหลายๆคนก็มองเอ๊ะมันถึงจุดสุดของมันหรือยังอะไรทำนองเนี้ยแต่เออมันก็ยังซึมขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยทางอินเตอร์โกมองเป้าเท่าไหร่ครับจะมันจะซึมขึ้นรอบนี้ได้
ผมว่าถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าซึมขึ้นสองพันสี่สิบเนี่ยไม่ผ่านแต่คำถามคืออ่ะอันเนี้ยมันเป็นภาพระยะสั้นแน่นอนว่ามันไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน อืม
อ่าแล้วคราวนี้เนี่ยมันแน่นอนว่าคือมันต้องเล่นในกรอบ sideway หรือว่า sideway down ที่ที่ผมกำลังมองเนาะในหกเดือนนี้ผมยังมองภาพเดิมนะผมยังไม่คิดว่าทองคำเนี่ย
อืม ครับ
จะรีบขึ้น
อืม
เพราะว่าปัจจัยที่หนุนทองคำจริงๆเนี่ยมันยังไม่มานะครับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือการยุติ คิว ที เนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดนั้นเลย
อือฮึ
นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นข่าวข่าวระยะสั้นหลายตัวที่เดี๋ยวผมจะพูดเนาะว่า
อืม
ปัจจัยอะไรนะครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยมันค่อยๆซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยมาดูในภาพใหญ่ก่อนนะภาพใหญ่เนี่ยแน่นอนว่านโยบายทางการเงินมันกดดันนะครับเราไปดูในเรื่องของตัว
ครับ
Fed Balance Sheet ได้เนาะนะครับว่าเขาดึงเงินออกจากระบบตลอดเวลานะครับแล้วคราวนี้เนี่ยรัฐบาลมันก็ต้องเหมือนพยายามอัดฉีดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเขาจะไปกู้จากไหนใช่ไหมเขาก็ต้องกู้กับภาคประชาชนภาคธุรกิจภาคอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มบอกออกพวกแบบ
อือฮึ ครับ อืม
T-bill auction
ครับ
อ่าอายุสัญญาต่างๆนานาเนี่ยออกมาเพื่อประมูลขายเนาะภาพนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเฟดไม่ซื้อเรื่อยๆเนี่ยนโยบายทางการคลังของสหรัฐเนี่ยมันจะต้องจ่ายผลตอบแทนที่สูงเพื่อที่จะให้ได้การกู้ยืมมาและผมคิดว่ามันเป็นนโยบายที่ไม่ได้ยั่งยืนเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับ
อือฮึ
อ่าภาพรวมตรงนี้เนี่ยผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมว่าคิดว่าไม่น่าจะยืนอยู่ในระดับนี้ได้ในเรื่องของการอัดฉีดทางการคลังถ้าเราไปดูในเรื่องของการบริโภคการลงทุนในประเทศหรือว่าการส่งออกเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีภาพรวมที่ดี
ครับ
ขึ้นก็คืออยู่ในทรงๆแล้วกันอ่ามันคือมันคือไม่ได้ขึ้นแต่ที่ผมจะให้ดูจริงๆเนี่ยคือคือผมมองว่าสหรัฐกำลังจะเข้าสู่ภาวะอ่อนแอแต่ว่าการเข้าสู่ภาวะอ่อนแอนี้เนี่ยแน่นอนมันทำให้ทองเนี่ยมันดูเหมือนจะอยากขึ้นนะนะครับจากภาพรวมตรงนี้แต่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในความเป็นจริงเนี่ยเมื่อเวลาสภาพคล่องมันขาดนะคุณหนุ่ม
อือฮึๆ อืม อืม ครับ
สมมติว่าเราเราทำธุรกิจกันก็ได้อะสมมติว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทองคำแล้วกันทองคำมันอาจจะดูแบบ out of sector นิดนึงนะ
ครับ
อ่าเราทำธุรกิจเนี่ยเวลาเราขาดสภาพคล่องเนี่ยอย่างอ่าฝั่ง property ก็ได้
อืม
เราจะต้องทำไงเราก็ต้องกู้แต่ว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยหรือว่าเราขอสินเชื่อหรือว่าขอการกู้ยืมเต็มวงเงินแล้วเนี่ยเราต้องทำไงคุณหนุ่มคือเราก็ต้องขาย
ครับ อืม
current asset หรือว่าสินทรัพย์ระยะสั้น
ครับ อืม ๆ อือฮึ
ซึ่งทองคำเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ระยะสั้นเทียบเท่าเงินสดอ่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าอ่าโอเคเราอาจจะมองภาพกันในทั่วโลกเนาะว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทองมันมักจะขึ้น
อืม
ใช่ทองมันมักจะขึ้นแต่คำว่ามันมักจะขึ้นในภาพพื้นฐานเนี่ยมันมักจะขึ้นกับนโยบายเชิงผ่อนคลาย
อืม ๆ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงแรกของทองคำเนี่ยที่มันแย่ๆแบบนี้เนี่ยหรือว่าซึมๆแบบนี้นะผมมองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย liquidity หรือว่าสภาพคล่องในตลาดเนี่ยมันจะเริ่มหายไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนทำให้ทองคำเนี่ยมันจะถูกเทขายแบบซึมๆอ่ะแล้วคำถามของนั้นก็คือตามมานี่แหละเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจแย่ทองมันลงวะ
อืม ครับ อื
อ่าเออมันมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับแต่ว่า
อ ๆ ๆ ๆ อือฮึ
ก็ยังการการอ่ายังการันตีได้ระระดับหนึ่งแล้วกันว่าทองคำเนี่ยผมว่ายังไม่จบรอบแน่นอน
อืม ๆ ครับ
อ่าเพราะว่าเรายังต้องมีนโยบายเชิงผ่อนคลายอยู่นะครับแล้วตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นจุดจบรอบของทองคำซึ่งผมมองว่า New High ที่มันเคยไปทำเนี่ยผมว่าไปทำได้อีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
อ่าอันนี้ในในภาพใหญ่เลยนะ
ครับ นี่ก็คือมันมาเหมือน Citigroup เจ พี Morgan ก็ออกมาพูดคล้ายๆงี้เหมือนกันถูกไหมครับประมาณสองพันไปไปก็ถึงสองพันสามร้อยดอลลาร์แล้วเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ ผม ผมว่ามัน <tsk> ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า
อื
เออ มัน มันเป็นไปได้
มๆ
แต่ผม คือผมยังไม่รู้แนวต้านเท่าไรหรอก แต่ผมมองว่า
ครับ
New High เก่าเนี่ยเออเทียบกับความเลวร้ายตอนนี้นะ
New High อืมๆๆ
ผมว่า New High เก่าน่าจะไปแตะได้
น่าจะได้อยู่
ใช่ น่าจะแตะได้ อันนี้นี่คือในภาพยาวของ
อืมทองคำ
คนที่ถือถือทองคำมานะ มันก็ยังแบบใจมันยังชื้นได้อยู่ไงว่า เฮ้ย อย่างน้อย ๆ เก็บมาเนี่ยในช่วงปลายปีนี้ หรือว่าอาจจะต้นปีหน้าก็ได้
ครับ
มันยังมีโอกาสได้ออกทองคำแน่ ๆ เพราะฉะนั้นฝั่งซื้อเนี่ยมันได้เปรียบในหน้าเทรดมากกว่านะครับ
อืม ครับอือฮึแล้วภาพระยะสั้นล่ะครับเราจะลงทุนกันยังไงดีครับ
อ่า โอเคนะครับ คืออย่างที่บอกนะ ภาพ ภาพระยะสั้นเนี่ยที่มันซึม ๆ ขึ้นมาเนี่ย คือ คือถ้าเกิดเราย้อน ย้อนไปดูในไมโครของแต่ละประเทศแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ผม ผมจะพูดถึง ห้า ประเทศใหญ่ของโลกก่อนนะครับ
อืม
คือมันจะมีอเมริกา จีนนะครับ แล้วก็เยอรมันญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็อังกฤษนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา
อือฮึ
เรามองเนี่ย อันนี้คือ ห้า บิ๊กใหญ่ของ จี ดี พี โลกแล้ว
อืม
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาอเมริกาไว้หลังสุดนะครับ กับจีน
อือฮึ
ผมขอมาเริ่มจากญี่ปุ่นก่อน ที่เพิ่ง อ่ะ ผม ผมเริ่มจากเยอรมันก่อนดีกว่าเยอรมันเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเป็น
ครับ
จี ดี พี อันดับสามของโลกเนาะ
อือฮึ
แทน แทนญี่ปุ่นไป ซึ่งเรา เราก็จะเห็นภาพว่า เอ้ย ญี่ปุ่นมันถดถอยหรืออะไรแบบนี้ เยอรมันเลยแซงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูใน
ครับ
จี ดี พี จริงๆอะคุณหนุ่ม คือคุณหนุ่มเชื่อไหมว่าที่เยอรมันแซงได้เนี่ย ไม่ได้แซงเพราะความเติบโตนะ
อืม อือฮึ
คือ จี ดี พี ของเยอรมันเนี่ย ในรอบ ห้า เดือนล่าสุดเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ได้ดี
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามองในรอบ สาม เดือนล่าสุดนะ ออกมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืมอือฮึ
อ่ะ คือ คือเรามองเห็นว่าไม่โต
ครับ
แล้วก็ล่าสุดหดตัว แล้วก็เหมือนเดือนเนี้ยที่กำลังจะออกมาเนี่ย เยอรมันมีออก อ่า ตัว ตัวข้อมูลบางอย่างออกมาแล้วกัน บอกว่า
ครับ
เยอรมันกำลังเข้าสู่ technical recession หรือว่าจี
อาโอเค
ดี พี ติดลบ สองไตรมาสติด
เห็นเห็นอยู่เหมือนกัน
อ่า ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันเห็นภาพเลยว่าที่เขาบอกมาคือการบริโภคภายนอกมันมีการปรับตัวลดลง
อือฮึ
แล้วก็อัตราเงินเฟ้อรวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมันกดดันการบริโภคภายในประเทศและการลงทุนภายในประเทศเนาะนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าตกมาอันดับสี่
ครับ อือฮึ
ถ้าตกมาได้ยังไงนะครับ ไม่ได้ตกเพราะเติบโตน้อย
อืม
แต่ว่าตกเพราะ จี ดี พี ติดลบสองไตรมาสติด
อาอะฮะครับ
อ่า ญี่ปุ่นเนี่ยเรียบร้อยเลยก็คือเข้าสู่
ญี่ปุ่นก็มีปัญหาอย่างงี้มานานอยู่แล้ว
ใช่ คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ technical recession เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ตั้งนานแล้วอืมๆๆ
อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ
อ่า แล้วถ้าเกิดเราไปดูอังกฤษ อังกฤษก็เข้าสู่ technical
เข้าสู่แล้วอืม
เรียบร้อย คือไอ้ข่าวที่มันเล่นกันนะคุณหนุ่ม ผมว่าระยะสั้นตอนนี้เนี่ย คือเหมือนตลาดกำลังจับตามองว่า ประเทศไหนประเทศบิ๊กใหญ่เนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย
อืม
นะเพราะว่าภาวะถดถอยถ้าแบบอ่ะมันเริ่มเข้าแบบยังไม่เกิดวิกฤตยังไม่ได้เกิดธุรกิจที่มันแย่จริงๆเนี่ยแบบนี้เนี่ยข่าวมันจะหนุนทองแบบเล็กๆน้อยๆ
ครับ เด็กเล็กอื
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดจริงเนี่ยสังเกตเลยไปดูทุกวิกฤตนะทองลงทุกวิกฤตเลย
อ ๆ ๆ ๆ ครับใช่ๆ
ลงก่อน
ใช่ลงก่อนแล้วขึ้น
อ่า นั่นแหละ ผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ข่าวระยะสั้นนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องเจอแน่นอนคือ
อืม
liquidity shortage เนาะก็คือ
ครับ
การขาดสภาพคล่องผมว่าทองเนี่ยน่าจะโดนกดดันได้นะครับ
อืม ๆ
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลับมาที่คำถามคุณหนุ่มคือระยะสั้นทองคำจะเป็นอย่างไรผมว่าจะอยู่ในกรอบ
อืม
sideway ตรงนี้แต่จะไม่เบรก สองพันสี่สิบ
อือฮึ
อ่าเพราะว่าผมเรียกว่าข่าวตรงนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ยังไม่ได้ใหญ่
ครับ
นะครับคือทุกคนเนี่ยเห็นพร้อมกันแล้วก็คาดการณ์อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับยังไม่ได้ใหญ่แต่ว่าภาพที่มันจะลงมาในอนาคตเนี่ยแน่นอนคือมันจะลงจากสภาพคล่องที่ขาดแล้วผมมองว่าคือผมยังไม่รู้นะว่าแนวรับเป็นลึกเท่าไหร่แต่ผมมองว่ายิ่งลงยิ่งซื้อเนี่ยได้เปรียบ
อืม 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 อือฮึ
อ่านะครับ
แต่ว่าตอนตอนนี้
แล้วหลังอืม
ตอนนี้ก็ต้องถามกันว่า ทุกคนก็มองกันว่า เฮ้ย มันจะ มันจะซื้อ short ลงไปได้หรือเปล่า ถูกไหมครับ เสี่ยงไปไหม หรือว่าไปรอ ไปรอย่อ buy ดีกว่า
อ่าถ้าเกิดว่า spot เนี่ยผมว่าก็พอเสี่ยงได้ในระยะสั้นนะเพราะว่าสองพันสี่สิบ
ครับ
เนี่ยคือถามว่าเรา short ตรงนี้นะ
อืม
แนว cut loss เราเนี่ยต่ำมากเลยประมาณอาจจะสองพันห้าสิบ
ต่ำมากใช่ครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปหลุด
ครับ
high อีกนิดนึงก็ สองพันหกสิบห้า มันก็เสียประมาณ
อืมๆ
ยี่สิบห้า เหรียญเนาะแต่ถามว่าดอดาวที่มันลึกลงมาเนี่ยมันอาจจะสัก
ครับ พื้นที่ด้านล่างดีกว่าเยอะกว่าอืม ๆ
สี่ห้าสิบ เหรียญเนี่ยผมว่าอาจจะมีมีมุมมองได้เห็นนะอันนี้คือ spot เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเงินบาทเนี่ยผมว่าไม่ค่อยแนะนำ
ครับ อืมๆอาๆ อ้อ
เพราะว่าด้วยความที่บาทเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเราไปดูในข้อมูลล่าสุดเนาะของสภาพัฒน์ก็คือ จี ดี พีออกมาอยู่บวกแค่
อืม ไม่ดี อืม
เออใช่ไหมคุณหนุ่มคือบวกแค่แบบ
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
คือน้อยมากคาดการณ์ไปแค่ที่ สองจุดสี่ นะ
ครับ
เออแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยมันเป็นข่าวระยะสั้นนะแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเมืองไทยเข้าสู่เงินฝืด
ๆอืม ครับอือฮึ
ในในไตรมาสนี้ด้วยแล้วก็ยังเข้าสู่ตัวตัว จี ดี พี ออกมาแย่อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมว่าน่าจะหนุนบาทอ่อนระยะสั้น
ครับ แต่บาท อืม เพราะดอลลาร์มันก็แข็งด้วยไหม ถูกไหมครับคุณสุรศักดิ์
ดอลลาร์แข็งด้วยแต่ว่าผมว่าในตัวเองของบาทเนี่ยก็ก็หนักด้วย
ใช่ อา หนัก หนักอยู่แล้วด้วยอืม
ก็หนักด้วยคือเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือถ้าผมเราเราไปเจาะใน
ครับ
จี ดี พี นะผมว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นที่ที่มองผมผมมองว่ามันมันไม่ได้เป็นประเด็นที่ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ครับอือฮึ
เพราะว่าคือถ้าเราไปดูในในไส้ในจริงๆเนี่ยคือการลงทุนภาคเอกชนการใช้จ่ายภาคเอกชนเนี่ยไม่ได้ตก
ครับ
แต่สิ่งที่เราตกเนี่ยคือการลงทุนภาครัฐภาครัฐเนาะ
อืม อือฮึ
เราเห็นอยู่แล้วว่ารัฐบาลชุดก่อนเขาลงทุนภาครัฐเยอะแค่ไหนเนาะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็เหมือนยังไม่มีนโยบายใหญ่ๆอะไรออกมาในเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขา
ๆ ครับอือฮึ อืม อือฮึ
เห็น เห็นข่าวระยะสั้นมานะ ก็จะเห็นหลายนโยบายที่กำลังจะร่าง
อือฮึ
เพื่อมีการอัดฉีดระยะสั้นอยู่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Digital Wallet ด้วยที่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ
อืมๆ อือฮึ
อ่า แต่ผมว่าข่าวพวกนี้เนี่ยแน่นอนมันจะเพิ่มสภาพคล่องในตลาด แต่ว่ามันจะนำมาสู่การอ่อนค่าของเงินบาทด้วยเช่นกัน
อืม
อ่า
ตอน แต่ว่าตอนนี้ทองไทยมาแตะ
ว่า
สามสี่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วสิ เราจะเอายังไง รอ รอย่อมันไหมครับ
ผมว่ารอย่อซื้อดีกว่า
รอย่อซื้อดีกว่า
นะครับ
ขาย ขายได้หรือยัง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ขายได้ยังครับ
ผมว่าได้แล้ว เพราะว่าไอ้ตอนที่เราคุยกันรอบที่แล้วมันเท่าไร
ได้แล้วนะ
สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เปล่า ที่คุยกับคุณหนุ่มอะ
ใช่ใช่ ๆ ถูกต้อง
คือผมว่ามันกำไร หกร้อยบาทแล้วอะสัปดาห์เดียว
สัปดาห์เดียวเองนะสัปดาห์เดียวเองนะคุณสุรศักดิ์
จริงคือ
อือฮึ
ต่อให้ได้ของมาแค่ครึ่งเดียวอะครับคุณหนุ่มคือเราก็กำไรเยอะนะ
อื มๆ ๆ อือฮึ
คือถึงบอกว่า เฮ้ย อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าให้รับ สอง ไม้ เพราะแบบนี้ไงมันจะได้ไม่พลาดโอกาสว่าเฮ้ย
อืม อืม ไม่ตกรถไม่ตกรถ
ตกรถใช่
อืม
อืม แบบเนี้ยนะครับขายขายได้
แล้วรอบนี้ รอบนี้รอย่อแถว แถวละเท่าไรดีอะครับ
ผมว่าเราต้องปรับฐานขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเขายืนเหนือ
อืม
สองพัน เหรียญได้
ครับ
แล้วตรงแนวเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญที่ ที่มันดู ถ้าเกิดว่ามันเบรกได้เนี่ย แล้วมันยืนได้แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันลงไป หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยากแล้ว
อืม
ผมว่าเรามาเล่นในกรอบ Sideway ธรรมดาก่อน
ครับ
ถ้ามัน ถ้ามันยังไม่หลุดตัวกรอบ สองพัน ตัวนี้เนี่ย เราจะอยู่ในกรอบ Sideway ก่อน
อืม
ก็คืออยู่ในบริเวณ สองพัน ถึง สองพันสิบ เหรียญเนี่ย ผมว่ารับซื้อได้
อา ประมาณเท่าไรครับ
อ่า
กี่บาทได้ครับตอนนั้น
ตอนนั้น
สามหมื่นสามหมื่นสี่
ประมาณสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อย
อา
สองร้อย
ๆๆครับ
ประมาณเนี้ย ผมว่าได้ครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดขายก็ขายบริเวณประมาณนี้แหละ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย หกร้อย เนี่ยอืม
อืม
ผมว่าก็จะได้กลับมาเห็นอยู่ อย่างเงี้ยเรื่อย
อือฮึ
ๆ นะครับ
นี่แค่สัปดาห์เดียวเองนะคุณสุรศักดิ์เนาะ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน
จริง
สามหมื่นสามพันเก้าร้อย
ใช่
คือฐานรับ สัปดาห์นี้ขึ้นมาเป็น สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ละ อื้อฮือ ทองไทยนี่สุดๆจริงๆ
จริงครับ คือผมว่า คือปีนี้เนี่ย คือผมบอกตลอดเลยนะว่ามันเป็นปีทองของคนเล่นสั้นนะ
อืม ครับ
เพราะว่าคือปีที่แล้วเราเนี่ยแทบจะน้อยมากเลยนะคุณหนุ่มที่แบบ
ครับ
เราจะได้เล่นกรอบสั้น ๆ นาน ๆ อะ คือมันเดี๋ยวมันก็เบรกขึ้นเบรกลง
อืม
มันหากรอบเล่นสั้นยากเนาะ แต่ปีนี้เนี่ยผมว่าข่าวใหญ่หรือว่าข่าวเหวี่ยง
อือฮึ
ๆ นั้นมันไม่ค่อยมี มันจะมีข่าวแบบ
ย่อยๆ ยิบย่อยๆอืม
ย่อซึม ดีดอย่างเงี้ย เออ มัน มันทำให้แบบเราทำกำไรง่าย ปีนี้เป็นว่าปีของการสร้าง Cash Flow เลยแหละ
ครับ
ผมว่านะ
อือฮึอือฮึ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะครับ
จริงครับคุณหนุ่ม
สามหมื่นสี่หนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อย อืม
โอเค ถ้ามาก็น่าจะเก็บได้
เก็บได้ครับ เก็บได้
โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณสุรศักดิ์นิรมลพิสารเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณสุรศักดิ์บอกแล้วครับการ rebound รอบนี้ยังคงค่อยๆไปนะครับแต่มองว่าไม่น่าจะเกิน สองพันสี่สิบ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะทิ้งตัวลงมาก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจัยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ recession เองเนี่ยยังคงคุกคามทั่วโลกเลยนะครับขณะที่ทองคำไทยขึ้นมาแตะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทแล้วถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับอาจจะแบ่งขายทางอะไรออกมาแล้วก็ไปรอย่อซื้อแถว สามหมื่ มื่นสี่พันหนึ่งร้อย ซึ่งตอนนี้ฐานของราคาทองไทยถือว่ายกขึ้นมาสูงมากเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องกัดฟันซื้อเพื่อเล่นรอบสั้นๆไปก่อนนะครับปีนี้ยังเป็นจังหวะของการเล่นรอบที่แท้ทรูเลยนะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของตัว gold spot แล้วก็เงินบาทหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างและนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับหรือว่าท่านอยากจะมีข้อมูลอันไหนที่อยากให้เรานำเสนอหรือว่าอยากจะให้เรานำไปสอบถามกับทางนักวิเคราะห์หรือว่าผู้บริหารของบริษัทค้าทองคำก็แจ้งขึ้นมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปถามและนำมาบอกกล่าวกันนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ